นอกจากห้ากำลังเก้ากับสองกำลังสาม แล้วมันมีห้ากำลังอื่นสองกำลังอื่น ที่ยังเป็นจำนวนเต็มอยู่แล้วเท่ากับสองร้อยห้าสิบกำลังสามได้ไหม สวัสดีครับร้อยเรียงคณิตศาสตร์ วันนี้เรามาเฉลยข้อสอบเป็นข้อสอบแข่งขันของสมาคมคณิตศาสตร์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ระดับม.ปลายนะครับ ข้อ ห้า ให้ A และ B เป็นจำนวนเต็ม ซึ่ง A ล็อกห้าฐานสองร้อยห้าสิบ บวก B ส่วนล็อกสองร้อยห้าสิบฐานสอง เท่ากับสามนะครับ โจทย์ถามว่าค่าของ A บวก สอง บี ตรงกับข้อใดต่อไปนี้ แล้วก็โจทย์ก็ให้ choice มานะครับ สิบสาม สิบห้า สิบเจ็ด สิบแปด นะครับ วิธีทำก็ทำไปตามปกติเลยครับ เรามาเริ่มต้นกันที่รูปของสมการ คุณจะเห็นได้ว่า ในที่นี้ b ส่วนด้วยล็อกสองร้อยห้าสิบฐานสอง ก็คือ b คูณอยู่กับหนึ่งส่วนล็อกสองร้อยห้าสิบฐานสอง หนึ่งส่วนล็อกสองร้อยห้าสิบฐานสองเนี่ย จริงๆแล้วมันก็คือ ล็อกสองฐานสองร้อยห้าสิบนั่นเองนะครับ ดังนั้นเราก็จะได้รูปสมการใหม่เป็น a ล็อกห้าฐานสองร้อยห้าสิบ บวก b ล็อกสองฐานสองร้อยห้าสิบเท่ากับสามนะครับ ซึ่งในที่นี้เราก็สามารถจะปัด a มาเป็นกำลังของห้าได้ ปัด b มาเป็นกำลังของสองได้ เราก็จะได้ล็อก ของห้ากำลัง a ฐานสองร้อยห้าสิบ บวกสองกำลัง b ฐานสองร้อยห้าสิบนะครับ ซึ่งเราสามารถยุบรวมกันเป็น ล็อกของห้ากำลัง a คูณสองกำลัง b ฐานสองร้อยห้าสิบได้นะครับ ซึ่งความหมายของ ล็อกห้ากำลัง a สองกำลัง b ฐานสองร้อยห้าสิบเท่ากับสามเนี่ย ก็คือห้ากำลัง a สองกำลัง b ก็ต้องมีค่าเท่ากับสองร้อยห้าสิบกำลังสามถูกไหมครับ ซึ่งสองร้อยห้าสิบเนี่ยเราก็สามารถจะแยกเป็นตัวประกอบได้ก็คือห้าคูณห้าคูณห้าคูณสอง นะครับ ห้า ห้าก็ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ห้าก็ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คูณ สอง ก็เป็น สองร้อยห้าสิบ นะครับ ยังยกกำลังสามอยู่เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งห้าคูณห้าคูณห้าก็คือห้ากำลังสามนั่นเอง สองก็คือสองกำลังหนึ่ง นะฮะทั้งหมดยกกำลังสามมันก็จะกลายเป็น ห้ากำลังเก้า คูณอยู่กับสองกำลังสาม ซึ่งมีรูปแบบที่ตรงพอดีกับ ห้ากำลัง a คูณสองกำลัง b โดยที่ a และ b เป็น จำนวนเต็ม นะครับเพราะฉะนั้นในที่นี้ a ก็คือเก้า b ก็คือสาม a บวก สอง บี ก็คือสิบห้าเรารู้แน่ๆว่านี่คือคำตอบของเรานะครับพอดีว่าโจทย์ข้อนี้เป็นข้อสอบที่เป็น choice นะครับเพราะฉะนั้นก็ตอบได้ทันทีว่าเป็นข้อขอนะครับ อย่างไรก็ตามมันก็ยังมีข้อสงสัยว่าเอแล้วห้ากำลัง a สองกำลัง b ที่มันเท่ากับสองร้อยห้าสิบกำลังสามเนี่ย นอกจากห้ากำลังเก้ากับสองกำลังสาม แล้วมันมีห้ากำลังอื่นสองกำลังอื่น ที่ยังเป็นจำนวนเต็มอยู่แล้วเท่ากับสองร้อยห้าสิบกำลังสามได้ไหม นะครับ ซึ่ง คำตอบอยู่ตรงนี้ครับ ในที่นี้ผมก็จะใช้วิธี แบ่ง ห้ากำลังเก้าออกมาเป็นห้ากำลังแปด คูณอยู่กับห้านะครับ ทำไมต้องแบ่งแบบนี้ก็เพื่อว่าให้มันยังคูณกันแล้วมันยังได้สองร้อยห้าสิบกำลังสามอยู่เหมือนเดิมนะครับ แล้วเรามาดูกันว่าผลมันจะออกมาเป็นยังไง เนื่องจากว่าเราเปลี่ยนห้า เป็นสองยกกำลังอะไรบางอย่างได้นะครับ อ พอเราเปลี่ยนห้าเป็นสองยกกำลังอะไรบางอย่างได้เนี่ย ห้ามันก็จะไปรวมกับเทอมสองกำลังสามได้จริงไหมครับ ไอ้อะไรบางอย่างเนี่ย ก็คือ ล็อกห้าฐานสองนั่นเองนะครับ เพราะอะไรครับเพราะว่าสองยกกำลังล็อกห้าฐานสองมันเท่ากับห้าใช่ไหมครับ นะ ดังนั้น เทอมนี้ก็จะรวมกับเทอมนี้ได้แล้ว นะครับตอนนี้ นะมันก็จะกลายเป็นสองยกกำลัง สามบวกล็อกห้าฐานสองนั่นเอง นะครับ ซึ่งคุณจะพบว่า สามบวกสองล็อกห้าฐานสองเนี่ยมันไม่เป็นจำนวนเต็ม นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า ล็อกสี่ฐานสองก็คือสองใช่ไหมครับ ล็อกแปดฐานสองก็คือสามใช่ไหมครับ ดังนั้นล็อกห้าฐานสองมันก็คือสองกว่ากว่า สองกว่ากว่าบวกสามก็เป็นห้ากว่ากว่า ลองกันอีกตัวหนึ่งก็ได้นะครับ อันนี้ห้ากำลังเก้าเราแบ่งออกมาสักสองตัวเป็นห้ากำลังเจ็ดคูณห้ากำลังสอง คุณก็ทำด้วยวิธีเดิมคุณก็จะพบว่า ห้ากำลังสองเนี่ยมันก็จะกลายเป็นสองยกกำลัง ล็อกห้ากำลังสอง ฐานสองถูกไหมครับ ซึ่งสองตัวนี้คุณก็ปัดไว้ข้างหน้าได้ นะครับเพราะฉะนั้น เทอมนี้ ก็จะกลายเป็น สองยกกำลังสามบวก สองล็อกห้าฐานสอง นะครับ ซึ่งมันก็ไม่เป็นจำนวนเต็มอยู่เหมือนเดิมนะครับ จากสองกรณีนี้คุณก็จะพบว่าไม่ว่าคุณจะแบ่งออกมากี่ตัว หนึ่งตัวสองตัวสามตัวหรือว่าครึ่งตัวหรือว่า หนึ่งส่วนสี่ตัว นะครับ คุณก็จะพบว่ายังไงมันก็จะติดเทอมของล็อกห้าฐานสองอยู่เสมอ นะครับ หรือคุณจะทำในแบบที่แบ่งสองกำลัง b ไปปนกับห้ากำลัง a ก็ได้ นะครับ ซึ่งมันก็จะออกมาคล้ายกันนะครับ ซึ่งคุณก็จะพบว่าโอเคในฝั่งของสองเนี่ย คุณทำได้ แต่ในฝั่งของห้าเนี่ยเวลาแบ่งมาแล้วเนี่ยนะครับ มันจะกลายเป็นห้ายกกำลังที่ ไม่ใช่ จำนวนเต็ม นะครับเห็นไหมครับล็อกสองฐานห้าจะไม่ใช่จำนวนเต็ม คล้ายกันนะครับเป็นกรณีที่คล้ายกันนะครับ ผมคงไม่ต้องอธิบายละเอียดเท่าเดิมนะครับ โอเคอันนี้คงพอจะตอบคำถาม ที่สงสัยได้หลายๆคำถามนะครับ ในโจทย์ข้อนี้เนี่ยถ้าเราจะอธิบายกันง่ายๆว่า สองและห้ามันเป็นจำนวนเฉพาะอยู่แล้วเนี่ย มันอาจจะไม่เพียงพอนักเพราะว่าในความเป็น exponential เนี่ย มัน มีความละเอียดมากกว่านั้นนะครับผมอยากให้คุณมาได้ถึงตรงจุดนี้นะครับ เรา ไม่อยากเสียโอกาสดีๆกับโจทย์ดีๆแบบนี้เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องคุยกันเรื่องนี้ด้วยนะครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ร้อยเรียงคณิตศาสตร์กับคุณครับ